ฝนตกหนักแล้วครับตีห้า ตกแต่ตีสี่กว่าๆเลย วันนี้ ตื่นมาฝนตกแต่เช้าเลย ตีสี่กว่าๆครับท่านผู้ชมครับฝนตกครับ ฝนตกลมด้วยลมแรงสาดหมดเลย สาดมาเปียกหมดเลยครับเนี่ย เนี่ย พื้นนี่เปียกหมดเลยครับ เปียกหมดเลย ที่อำเภอคลองลาน ตำบลคลองน้ำไหลนะครับอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร หมู่บ้านมอเศรษฐีนะครับฝนตกหนักเลยครับ ไม่รู้ที่อื่นตกหรือเปล่า ที่นี่ตกหนักครับท่านผู้ชม ตกใจเลยเพราะว่า ลมมันแรงมันตีหน้าต่างดังตึ้มเลยก็เลยตื่น สาด